สวัสดีจ้า กลับมาพบกับโลกของการดูดวง เย้ว้าว เดือนเมษาแล้วนะจ๊ะ ร้อนแรงร้อนแรงแล้วนะ เพราะว่าเดือนนี้มีความสำคัญกับคนไทยคือเป็นดวงของดวงเมือง อยากไปฟังต่ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับบ้านพี่หมอซันกันด้วยนะ คนที่เกิดวันพุธจ๋ามาเรามาดูกันดีกว่าว่าเดือนเมษาดวงเมืองท่านจะเป็นเยี่ยงไร อย่าลืมนะคะ การดูดวงทุกครั้งเป็นการดูดวงองค์ประกอบโดยรวมไม่ใช่ท่านใดท่านหนึ่งนะ เก็บมาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตได้นะจ๊ะ ไปดูกันเลยดีกว่า วับพี่หมอซันก็วับสำหรับคนที่เกิดวันพุธมาให้แล้วค่ะ คนที่เกิดวันพุธดวงประจำเมษาได้แก่ป้อโอ้9ไม้เท้า ดิ้นรนไปไหนเนี่ย โอ้3ดาบ9ถ้วย อัศวินถือไม้เท้า สุดท้ายโป๊ะโอ้8เหรียญ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คูณเอาไปคูณเอาไปปั๊บ 6.5 คะแนนจ้า ต้องบอกก่อนนะว่าคนเกิดวันพุธไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่จะต้องพูดคำว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอจำได้ไหมที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเดือนนี้เป็นดวงของดวงเมืองมาเลยทำให้ตั้งแต่ช่วงประมาณปลายๆที่ท่านได้เห็นคลิปเนี่ยแหละจนถึงหลังถึงช่วงสงกรานต์นะดวงคนเกิดวันพุธก็จะแบบเนี้ยรอแลรอแลนิดนึงแต่สิ่งหนึ่งที่พี่หมอจะเตือนเลยนะที่คุณได้เห็นคลิปนี้จนถึงสงกรานต์อย่าไว้ใจคนจะจนใจเองพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะว่าไม่ไว้ใจใครเพราะคุณมาติดไพ่3ดาบเสียความรู้สึกกับคนรอบๆข้างไพ่9ไม้เท้าคือไพ่อะไรรู้ไหมหลอกให้ทำงานเฮ้ยแลกองแลกเวรแลกโอทีอ่ะแลกไปแลกมาทำให้ท่านได้ double ทำงานแต่ double ทำงานนี้คืออะไรไหมไม่ได้เงินโอทีสิจ๊ะไม่ได้แรงไม่ได้ค่าแรงสิจ๊ะกลายเป็นแรงกลายเป็นเขาเรียกว่าเวรแลกพอเราจะหยุดจุดหยุดโอ้ยพี่108 1,900โอ้โหเสียความรู้สึกเลยหรือบางทีงานเราไม่ได้ผิดพลาดหรอกนะแต่อย่าลืมว่าเฉลี่ยคนข้างหน้าเขาเฉลี่ยเก่ง เฉลี่ยเสร็จโดนปะทิ้งปะ โดนอุจจาระเน่าๆมาให้เราทำให้เรารู้สึกว่า เสียใจแล้วเหม็นมากเหม็นชาโชในเรื่องชื่อเสียงแต่พอตัดครึ่งนึงตัดทิ้งไปปุ๊บหลังจากเมษาสงกรานต์จำไว้นะถ้าท่านได้เดินทางชีพจรไม่อยู่กับที่จะรวยจะเลิศมากมายก่ายกองหลังเมษาถ้าดวงการงานของท่านมีการได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นที่อยู่ถิ่นที่อาศัยตัดสินใจฟันตรงและทำเลยรวย เชื่อพี่หมอรวย เพราะ9เหรียญกับ8เหรียญท่านจะมาพิมพ์สุดท้ายขอบคุณพี่หมอ แต่ต้องบอกกันนะว่าการดูดวงไม่เหมือนการซื้อของในร้านสะดวกซื้อนะ จ่ายเงินเอาของออกมา มันมีระยะเวลาใจเย็นนิดนึง เพราะสุดท้ายมันรวยแน่ แล้วสุดท้ายคุณจะพิมพ์กลับมาบอกพี่หมอเลยว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณคเณชาพันล้านที่ดูดวงให้ฟรีตลอดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ขอบคุณที่มีแนวทางการใช้ชีวิต มีทางเข้าและมีทางออก และไม่ได้จบด้วยพิธีการ หรือพิธีกรรมต่างๆนานาด้วย ที่นี่เป็นมาตลอด จำไว้นะ คนเกิดวันพุธไม่ว่าพุธกลางวันและพุธกลางคืน ถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามคุณจะเฮงดังและปังรวย signature ในช่วงเมษาปีใหม่ไทยนี้ ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดทรัพย์ ถ้าไม่มีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองให้คุณไปไหว้ปู่องค์ท้าวเวสสุวรรณ เรานับถือองค์พ่อพระพิฆเนศเป็นหลักก็จริง แต่อันไหนที่ว่าดีเราจะบอกคุณให้คุณไปทำและที่สำคัญไปทำเองนะจ๊ะ จะได้มีความสุขฟันตรงๆจ้า บ๊ายบาย